ทุกคนได้ยินไหมครับ เหมือนเสียงคนไอนะทุกคน ไอหลังต้นไม้หรือว่าไอจากฝั่งนู้นนะทุกคน เอ้า ไม่เห็นมีใครแล้วครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่บริเวณนี้นะครับ เหมือนมีเสียงคนไอนะครับบริเวณหลังต้นไม้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่เจอใครเลยนะครับ เอาทุกคน ผมได้ยินเสียงคนไออีกแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ผมก็ได้เดินผ่านมาก็ไกลมากแล้วทุกคน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วครับทุกคน เมื่อกี้ผมเดินไปผมก็ไม่เห็นนะทุกคน ไม่โอเค เฮ้ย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  อะไรเนี่ยเหมือนมันตามมานะทุกคน เสียงนั่นนะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะทุกคน เฮ้ย ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่มาเก็บผักนะครับทุกคน นี่นะครับ เราจะหาผักตามลำห้วยที่นี่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นี่นะครับ โอ้ที่นี่ก็อากาศร่มรื่นนะครับ แต่ผมเดินมาค่อนข้างจะร้อนครับ เหงื่อออกเต็มเลยครับทุกคน ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นไงครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะครับ มีผักอะไรบ้างครับ ที่เราสามารถอ่าเอาไปกินได้ครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลุยกันครับ ไป นี่นะครับทุกคน บรรยากาศที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปตามหาผักที่เราสามารถกินได้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับ บริเวณป่าที่นี่จะเป็น คล้ายๆเป็นหนองน้ำนะครับทุกคน นี่ครับสังเกตได้นะครับทุกคน จะมีเสียงเขียดร้องนะครับทุกคนได้ยินไหมครับ เขียดร้องนะครับนะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ป่าที่นี่นะทุกคน ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับแล้วยุงค่อนข้างจะเยอะมากๆครับยุง นี่นะครับ ยุงเยอะมากๆครับทุกคน ครับทุกคน อ่า เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าครับทุกคน ใครที่ อ่า รู้จักชื่อ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เห็ดพวกนี้นะครับ ผมไม่เคยกินนะครับ ไม่รู้ว่าใครเคยกินหรือเปล่าครับ เห็ดชนิดนี้นะครับ ดูจากหน้าตาก็เหมือนจะกินได้นะครับ แต่ไม่รู้เขากินได้หรือเปล่าครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไม่เก็บนะครับ เพราะไม่เคยกินนะครับ นี่ครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินมาครับ ผมมาเห็น ร่องรอยของ อ่ะการสร้างที่พักนะครับทุกคน ไม่รู้ว่า เป็นของใครนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ไม่รู้ว่าเขาไว้ทำอะไรนะครับ ผมก็แปลกใจอยู่ครับ ใครมาสร้างที่พักแบบนี้นะทุกคน เพิ่งเคยเห็นนะครับ การสร้างที่พักแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรครับ บริเวณนี้นะครับทุกคน ผมก็รู้สึกแปลกใจนะทุกคน นี่ นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ยุ่งกับที่พักนะครับ ผมผมจะไปต่อนะครับ เพราะว่าผมจะตามหาผักนะครับ เป้าหมายของผมคือตามหาผักนะครับ ผมยังไม่เจอผักนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามหาผักกันนะครับ ป่าที่นี่ค่อนข้างจะทึบนะ ไม่รู้ว่าจะมีงูอะไรหรือเปล่าครับ ก็ต้องระวังนะทุกคน มันอันตรายนะว่าป่าแบบนี้นะครับทุกคน ก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนว่าเราจะเจออะไรอีกไหมครับ โอเคนะครับ นี่นะครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินมาครับมาเจอลำห้วยเล็กๆนะครับ น้ำค่อนข้างจะใสนะครับทุกคน มีปลาเล็กๆด้วยครับทุกคน ปลาเล็กๆนะครับ บินไปบินมานะครับ ว่ายไปว่ายมานะไม่ใช่บินนะครับ เดี๋ยวล้างมือสักหน่อยครับ โอ้โห น้ำเย็นนะครับทุกคน น้ำค่อนข้างจะเย็นมากๆครับทุกคน บริเวณป่าที่นี่จะเป็นป่าดิบชื้นนะครับ สังเกตได้เลยครับทุกคน น่าจะมีทากเยอะนะครับผมว่านะครับทุกคน เพราะว่าดูจากสภาพอากาศแล้วก็มันชื้นมากครับ ยิ่งฝนตกนี่น่าจะมีทาก เต็มเลยนะครับ ผมสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่าไปตามหาผักนะครับ ยังไม่ได้ผักนะครับทุกคน ก็ติดตามด้วยนะครับ ว่าเราจะเจอผักไหมครับ นี่นะครับ ปลานะครับ ปลาทุกคน ปลาว่ายไปนะครับ แต่ตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่เห็นหรือเปล่าครับ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับทุกคน นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลุยต่อนะครับ นี่นะครับทุกคนผมเจอผักแล้วครับนี่นะครับทุกคน เขาเรียกว่าสะเดาะโคชีนะครับทุกคน เอาไว้ทำแกงนะครับต้มส้มก็ได้นะทุกคนผักชนิดนี้ครับ เนี่ยเรามาต้มส้มก็ได้นะครับ นี่ครับเรามาตามหาผักด้วยนะครับวันนี้ นี่เรามาตามหาผักลวงๆครับไม่รู้เราจะเจออะไรเพิ่มเติมไหมครับก็ฝากติดตามรับชมนะครับถ้าเจอเห็ดก็จะดีนะครับอันนี้ เป็นผักนะครับ เขาภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าสะเดาะโคชีนะครับทุกคน รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะฮะ อืมเปรี้ยวๆทุกคน โอเคนะครับผมตามหาผักเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าจะเจอ ผักอีกไหมโอเคนะครับ นี่ครับระหว่างที่ผมเดินมาผมมาเจอ ไอ้ต้นที่ผมเก็บมาเมื่อกี้นะครับสะเดาะโคชีนะครับ ต้นค่อนข้างจะสวยนะครับต้นใหญ่นะครับ นี่ครับไปแกงส้มก็ได้นะทุกคนแกงส้มปลานะครับอร่อยนะครับทุกคน ผมบอกให้นะครับแกงส้มปลาอร่อยนะครับ ต้มส้มอะไรก็ได้หมดนะครับ สะเดาะโคชีนะครับทุกคนเป็นผักตามธรรมชาตินะครับทุกคน ไม่รู้เพื่อนพี่เคยกินไหมครับผักชนิดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนที่นี่นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับเย็นสบายแล้วก็ชื้นด้วยนะครับ อากาศเย็นมากๆครับทุกคน นี่นะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆครับป่าที่นี่ครับทุกคน ไม่รู้เพื่อนพี่ได้ยินหรือเปล่าครับผมค่อนข้างที่จะอยู่ไกลไปหน่อยครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราจะตามหาผักกันต่อครับไป นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะครับทุกคน เอาไว้แกงส้มนะครับเปรี้ยวๆครับอันนี้เปรี้ยวจัดเลยครับ เปรี้ยวจัดเลยครับเอาไว้แกงส้มครับทุกคน นี่นะครับ ผักเขาเรียกว่าตาชีตาชีลานะครับตาชีอะไรก็สักอย่างครับตาชีก็คือว่าของเปรี้ยวนะทุกคน ตาชีจะเป็นภาษากะเหรี่ยงครับ นี่ครับ นี่ครับผมได้เก็บมา นี่ครับได้ผักนิดหน่อยแล้วครับทุกคนได้เยอะพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเราจะตามหา ผักกันต่อ เนี่ยครับระหว่างที่ผมเดินมาผมมาเจอต้นกล้วยป่านะครับนี่ครับ มันไม่ค่อยมีนะครับผมสังเกตป่าที่นี่ครับมีไม่กี่ต้นนะครับนี่ครับต้นกล้วยป่านะครับทุกคน มีประมาณห้าหกต้นเองครับไม่ค่อยเยอะนะทุกคน นี่ครับสังเกตจาก ป่าที่นี่นะครับ นี่นะ ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับทุกคน นี่ครับมีเสียงนกร้องด้วยนะทุกคน แต่ก็ผมรู้สึกว่า ระหว่างที่ผมเดินมานะครับ ผม เหมือนสัมผัสได้แล้วครับเหมือน รู้สึกว่าขนลุกนิดๆนะครับไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะทุกคนมีคนเล่าให้ผมฟังว่าถ้าเราไปที่ไหนนะครับถ้าเราเดินป่านะครับปกติมันจะไม่มันจะไม่ขนลุกนะครับถ้ามันขนลุกเหมือนกับว่ามันมีคนไอ้คนประเภทไอ้คนลับแลอะไรประมาณนั้นอยู่บริเวณนั้นนะครับทุกคน มีอ่าคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะครับผมก็ ไม่รู้จักเหมือนกันครับไม่ แต่ผมสังเกตได้เลยครับบางที่นะครับ มีสถานที่บางบางที่นะครับที่ผม เดินผ่านปุ๊บรู้สึกว่าขนลุกนะครับทุกคนไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับ แต่ผมก็ได้ยินเรื่องเล่านะว่าเวลาที่เราเดินผ่านจุดที่มีคนลับแลอยู่บริเวณนั้นครับเราจะรู้สึกขนลุกอัตโนมัติเลยนะทุกคน ทุกคนก็สังเกตด้วยนะครับว่าเวลาเดินป่านะครับถ้าอ่าเดิน ป่าปกติมันจะไม่มีแบบขนลุกนะครับแล้วก็ถ้าเราเดินปุ๊บ ขนเราลุกปุ๊บอะไรประมาณนี้ครับ บริเวณนั้นนะครับมีคนลับแลอยู่นะครับเราต้องสังเกตตัวเองด้วยนะครับทุกคนอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนคนแก่นะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ ทุกคนได้ยินไหมครับ เหมือนเสียงคนไอนะทุกคน ไอหลังต้นไม้หรือว่าไอจากฝั่งนู้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่านะครับ มีเสียงคนพูดหลังต้นไม้นะทุกคน นี่ เสียงไอเงียบแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นใครนะคน ไม่รู้เพื่อนพี่ๆได้ยินหรือเปล่าครับเมื่อกี้นะครับเหมือน ผมจะได้ยินชัดเจนมากนะครับ เสียงคล้ายๆคนไอนะครับ เหมือนคนไม่สบายนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนคนไม่สบายแล้วก็ไอครับ เหมือนเสียงคนแก่นะครับ ไม่รู้ว่า มันมีอะไรอยู่หลังต้นไม้หรือเปล่าครับคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ เดือเหรอ โอ้ค่ะ นั่นเดือเหรอ ฮะ เดือเราพี่ เอา ไม่เห็นมีใครแล้วครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่บริเวณนี้นะครับ เหมือนมีเสียงคนไอนะครับบริเวณหลังต้นไม้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่เจอใครเลยนะครับ ผมเริ่มจะไม่ โอเคแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้เป็นเสียงอะไรนะทุกคนเมื่อกี้ผมได้ยินชัดเจนมากเลยครับไม่รู้เพื่อนพี่ได้ยินหรือเปล่าครับเสียงคนไอหลังต้นไม้นะครับทุกคน ผมเริ่มที่จะแปลกใจแล้วทุกคนเพราะว่าป่าที่นี่มันค่อนข้างจะทึกนะครับไม่รู้ว่ามีคน คนลับแลอยู่หรือเปล่าทุกคน เราอย่าลบหลู่นะครับเราเดินป่าแบบนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าเรามันจะมีคนลับแล อันนี้เป็นรอยเท้าอะไรนะทุกคน นี่ รอยเท้าอะไรนะครับ เสียงไอนั้นหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ รอยเท้าเก้งหรือเปล่าทุกคน นี่ครับ รอยเท้าใหม่ๆอยู่เลยครับทุกคน นี่ครับเดินไปทางนี้ครับ น่าจะเป็นรอยเท้าเก้งนะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรอยู่ บริเวณนี้หรือเปล่าครับผมก็แปลกใจนะ ก็เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรผิดปกติเดี๋ยวผมก็จะบอกให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม นกร้องจากฝั่ง เอาทุกคน ผมได้ยินเสียงคนไออีกแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ผมก็ได้เดินผ่านมาก็ไกลมากแล้วทุกคน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วครับทุกคนเมื่อกี้ผมเดินไปผมก็ไม่เห็นนะทุกคน ไม่โอเค เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรเนี่ย เหมือนมันตามมานะทุกคนเสียงนั่นนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ทุกคน มันตามมานะทุกคน ไม่รู้มันคืออะไรทุกคน ไม่ใช่แล้วทุกคน นี่ครับทุกคน มีเสียงจากฝั่งนู้นนะทุกคน ทุกคนได้ยินไหมครับ นะ เหมือนมีเสียงจากฝั่งนู้นครับในป่านู้นนะครับ เพื่อนๆพี่ได้ยินไหมครับ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรทุกคน ตอนนี้ผมก็วิ่งมาโคตรไกลแล้ว โอเคนะครับเราจะไม่ไปฝั่งนู้นแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นเมืองหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับจาก ฝั่งนู้นนะครับเหมือนผมจะได้ยินเสียงแปลกๆนะครับทุกคน ผมไม่โอเคนะครับทุกคนผมว่า วิ่งหนีกลับดีกว่าครับแบบนี้นี่ไม่ปลอดภัยครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ วิ่งมาค่อนข้างจะไกลนะครับ ตอนนี้จะเป็น ไร่เก่าของชาวบ้านนะครับทุกคน ผมวิ่งออกมาจากป่าที่ผมเดินไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ วิ่งขึ้นดอยนะครับตอนนี้ วิ่งขึ้นสันเขาแล้วตอนนี้เป็นไร่เก่าของชาวบ้านนะครับผมว่าน่าจะปลอดภัยนะครับผมว่าเมื่อกี้ทางนู้นมันเป็นป่าใหญ่นะครับ โอเคนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้ ผมเดินป่านี่ผมเจออะไรแปลกๆบ่อยมากเลยครับทำให้ผมอ่ะ รู้สึกว่าไม่อยากเข้าป่านะครับคนเพราะมันน่ากลัวและอันตรายครับคนโอเคนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกครั้งนะครับโอเคนะครับไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าว่าผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปไหนนะครับทุกคนโอเคนะครับ